สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ใส่สบงแล้วทรงพลัง หลวงพี่แซวทะลึ่งใส่สีกาต่อหน้าผัว ก่อนซัดหน้าโยมปากแตกฟันโยก เป็นอีกประเด็นร้อนในวงการผ้าเหลืองอีกแล้ว เมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3โพสต์ภาพแม่ค้าคนหนึ่งหลังโดนพระสงฆ์เข้ามาในร้าน และพูดแซวในลักษณะไม่เหมาะสม โดยแซวแม่ค้าต่อหน้าสามีทำให้เรื่องบานปลายเกิดการชกต่อยกัน สุดท้ายพระชกโยมปากแตกฟันโยกจมูกเลือดไหล และที่สำคัญไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับพระรูปนี้ที่พูดจาแบบนี้ โดยผู้โพสต์ระบุว่าจริงหรือไม่หลวงพี่สอบถามผู้รู้พระมาหาเรื่องมาแซวผู้หญิงมาทำร้ายร่างกายถึงในร้าน จะทำยังไงได้บ้าง แฮชแท็กเตือนภัยวันนี้เราใส่ชุดนี้อยู่ที่ร้าน พอดีเห็นพระเข้ามาอยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ และแฟนอยู่ตรงนั้นพอดี จึงพยายามเดินเลี่ยงออกไป เพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงไม่อยากเข้าใกล้พระแต่พระกลับพูดแซวอยากกินโค้กฟรีจัง เราใส่ผ้ากันเปื้อนโค้ก มันหมายความว่ายังไง พระพูดแบบนี้ได้เหรอ แซวเมียเขาต่อหน้าผัวเขาจะกินโค้กฟรีอะไร เลยเกิดเหตุการณ์ชกต่อยกันเกิดขึ้น เราเข้าไปดึงแฟนออกมาเพราะไม่อยากให้เหตุการณ์บานปลาย พระท่านไม่หยุดเข้าชกแฟนเราต่อเนื่องสองหมัด แฟนเราปากแตกฟันโยกจมูกเลือดไหล นี่ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับพระรูปนี้ที่พูดจาแบบนี้กับเรา แต่เราเกรงใจเห็นว่าเป็นพระ แต่ครั้งนี้ยอมไม่ได้แล้ว เราจะเล่าพฤติกรรมพระองค์นี้ให้หมด ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ